สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้คือลุ้น อันนี้คือลุ้น
เข้าเลยอ่ะ
อันนี้คือลุ้นโอ้ <laughs> อันนี้คือลุ้นนะครับพี่น้องครับว่ากำลังว่าสิแก้ได้หรือบ่ได้นะครับพี่น้องครับ นี่ ทีมงานอะไร พี่ๆเพิ่นนะครับ หรือว่าหลังบ้านกำลังแก้ให้นะครับพี่น้อง
นี้มันบ่มีส่งมาจักโตเลย จักหน่วย
สาธุเด้อกูได้เด้อพี่น้องอีหลี
SU 98
Facebook เป็น10 10 10ปีเลยเด้อพี่น้อง
98 98 0 ถึก
พี่น้องมากินสมน้องใหญ่เพิ่น บักคอ อันนี้คือ มอนเบอรี่
98 9824
มอนเบอรี่หรือว่าบักมอน
พ่อกระแซบ
ลิซ่าแท้ เออนี่ละ
มอนเบอรี่
เออเออทับตีนทับตีน
อะไรนะครับ ส่ง98 9824นะครับ เดี๋ยวมันจะล็อก
แต่แซ่บ
ถ้าเขาได้นี่แสดงว่าปาฏิหาริย์
โอ้ยเขาได้นี่ก็ปาฏิหาริย์แล้วครับเพราะว่ามันเข้ายาก
19แม่แล้ว ถึงเปลี่ยนแล้วครับวันที่19
ที่เก่าเนี่ย
19เดือนหยังอ่ะ เดือน6
เดือนนี้
เดือนนี้
เฟซใหม่หนูแต่แล้วเขาทำให้
อ๋อนั่นเขาตั้งเฟซใหม่ตัวนั้นน่ะ เฟซนี้นะ เออว่ะนี่
มันก็
เฟซนี้ เฟซเก่า เปิดให้แกดูใหม่อีกทีดินี่เฟซนี้
เฟซเก่าเฟซเก่า
19 เดือน 6เหรอ
ใครเป็นคนตั้ง
เฟซเก่าตอนนั้นเอื้อยเฟซเก่าเฟซเก่า
หนูตั้งเอง
รหัสอะไร
หนูจำไม่ได้
เฮ้อ
หนูเป็นคนตั้งเอง19
เมื่อวันที่19 เองนะ
เป็นคนไปเปลี่ยนใช่ไหม
เป็นคนไปเปลี่ยนเมื่อวันที่19เดือน6นี่เองเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่
มื้อนี้ 24
9 20 21 22 23
5-6มื้อที่แล้ว
24 19เราอยู่ไหนอยู่ วัดเปล่า
19เราว่างโอ้19พนมไพร
9เรา
พนมไพร
เอออยู่พนมไพร
ไปทำอยู่ที่ห้างสารคาม
19นี่ไปเฮ็ดอยู่ห้าง
จ้ะ
รหัสอยู่ห้างอยู่ไสครับบัดนี้
รหัสยังเขาแก้ให้อยู่ฮะ
รหัสในห้างนะจด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยมีโอกาสไหม
<coughs> รหัสในห้างนะรหัสใด
เดี๋ยว
12
อือ
นี่รหัสเด้อเอาไหม
อุ๊ย ปาฏิหาริย์บ่นี่ ได้อยู่เดะนี่ลุ้นคักอยู่เดะนี่
SP
เฮ้อ
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวพี่น้องขอเซ็นเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
เฮ้อเพลงนี้ลิขสิทธิ์บ่ล่ะวะ <laughs> ลิขสิทธิ์ซะเนาะ
เดี๋ยวดู
กำลังทำการกู้นะครับพี่น้องครับ โอ้ถ้ากู้นี่ก็ถือว่าเก่งเติบ
นี่ล่ะ จะมี FC บางคนว่า
สิงคโปร์ตัวใหญ่
ครับ
สุสายใย
P โปแลนด์
แกล้ง แกล้งแล้วเปลี่ยนเฟซเจ้าของหนีหรือบ่
9 6
เบิ่งเอาบัดนี้เบิ่งเอา
เออ
7 8 2 4
เนาะ
เบิ่งเอา ผู้ใดสิบ่เสียดายเฟซเจ้าของคนติดตามตั้งหลายมาเริ่มต้นใหม่
ครับ
คนยังติดตามได้หลายแต่เสียดายคือหยังนี่ยอด เบิ่งเอาว่ามันยากบ่
มันยากเดะพี่น้องมันยากบักคัก แต่ว่า นี่จักอัน รหัสจักแผ่นจักเท่าใดแผ่นเพิ่นเลกเชอร์ไว้ ก็ยังบ่ทันได้อยู่ นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมันยากส่ำใดการกู้เฟซมันบ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้อง นะครับ
หลักฐานข้อมูลเราแฮ่ง โทรศัพท์ ก็ลืมคิดพ้อว่ามันเชื่อมโยงกับ Facebook ไว้
ครับ
นี่
เบอร์ใหม่ล่าสุดครับ
แสดงว่าพ่วงกับเมลนี้
วันนี้ก็เลยคิดว่า
สองเครื่อง สอง สองเครื่อง ก็เครื่องนี้
เบอร์ที่เราเลิกใช้ไปอะเราลืมคิดว่ามันเชื่อมต่อกับ Facebook เราแล้วจู่ๆเราบอกว่า ไปหา dtac ว่าจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะขอระงับเบอร์นี้การใช้งานคือตัดเกมคือตัดเวรตัดกรรมไปเลยกับเบอร์นี้บ่ได้ใช้นะ
อืม
ก็เลยว่าสิไปเฮ็ดสังฆทานให้มันอยู่
เพราะว่าเบอร์นั้นเบอร์นั้นมันเบอร์บ่ดีแม่นบ่
ใช่
ครับ
27ก็เหนื่อย7667
อ่ะ
เพิ่นบอกว่าไม่จากเป็นก็จากตายผิดหวังทุกอย่าง
แม่นบ่ อืม
มันมีทั้ง
ดีได้
ด้วย
27มันมีทั้ง76 67คือมันไม่ดีสักอย่างเลยคือแบบมันพลังลบหมดเลยอ่ะ
ครับ
โซ
จ๊ะ
ไอ้เบอร์ด้วยลงท้ายด้วย28เบอร์อะไรนะ
099
099
627
627
24
247
เฮ้ยไม่
เอาไหม
098
098 จดเด้อจดเด้อ098
996 996
996
2928ค่ะ
2928เครื่องใครอ่ะดีแท็ก
ของวันทุ AIS
ของ AIS วันทูคอ เออ
หนูไปเช็คแล้วเขาบอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใช้งานของคนอื่นลงทะเบียนไปแล้ว
อ๋อไปเช็คแล้ว คนอื่นเขาไปลงทะเบียนแล้ว
ลุ้นอยู่ครับพี่น้องลุ้นอยู่นะครับจะได้ก็ขอให้พี่สุกู้เฟซคืนได้เด้อครับเด้อ
โทรไปขอรหัสมา โทรไปขอแล้วแต่เขาบอกคุย
พยายาม พยายามติดต่อ ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ พอโทรศัพท์เปิดแล้วโทรไปอีกเขาบอกเขาคุยเหมือนคนไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ค่อยอยากคุยอ่ะหนูเลยบอกว่าพี่หนูบ่แม่น call center เด้อ พี่หนูบ่แม่น call center พี่พยายามบอกอันรหัสเฟซที่มันเด้งเข้าไปแน่หนูสิมาลงเฟซบุ๊กหนูเดือดร้อนแฮงสรุปแล้วเป็นวางโทรศัพท์ไว้เฉยๆแต่ไม่คุยกับเราอ่ะ
ก็บอกเขาว่าไอ้รหัสข้อความ
บอกแล้ว
ข้อความเข้าน่ะมีรหัสอะไรเข้าจั่งซี้แหม
เขาไม่คุยด้วย
พี่มด พี่มดลองโทรไปใหม่ดิ
โทรแล้วปิดมือถือ
โอ้ยเนาะ
ปิดวะตอนเนี้ย
ปิดแล้ว
เอา นี่ยังวะ
ปิดมือถืออีก
ปิดมือถือ
คุยนำยากเนาะ
เออได้ได้ได้ ยืมโทรศัพท์โทรนะ เบอร์อย่างก็
แต่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับพี่น้อง
099
ว่าทุกวันนี้คอลเซนเตอร์มันเยอะ
เอ้ย 098
นะ
โอ้โทรแล้ว
บริการฝากหมายเลขโทร
ฝากโทรกลับ ฝากการโทรกลับ ปิดเครื่อง
วันนี้พ่อติดต่อได้แล้ว ติดต่อไปก็บ่รับให้นี่บัดนี้ แปลกแฮง
ผมมาดูให้ใหม่ผมถ่ายรูปไป
ครับผม ขอบคุณครับ
ไปไหน
น้องเพิ่นไปถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวเพิ่นมา
แม็กบุ๊กเข้าเป็นยังไง
ป๊าดมาน่ากินบักขวาเพิ่นไก่เบิดแล้ว แซ่บบักคัก เพิ่นมีแมวล่าก่อนแม่นบ่
แม่นแมวล่าแล้วก็ลำเรื่องสองฉาก
แล้วก็มา อ๋อเออลำเลียง
ครับ
ทันอยู่ซั่น
ปิด เครื่องเฉยเลยพี่น้องก็เลยบ่ได้รหัสจ้อย นี่แหละมันยากหม้องที่ว่า
เขาบ่รับให้เรานี่ล่ะ
มันยากหม้องที่ว่าเขาส่งรหัสไปเบอร์ที่ว่าเขาเจ้าใช้แล้ว
ใช่ๆๆใช่ๆๆ
บัดนี้ซุมนั้นก็เลยว่าย้านเป็นคอลเซนเตอร์อิหยังประมาณนี้ล่ะก็เลยบ่เว้านำเราเอ้า ก็เลยเป็นการแบบว่า <coughs> เดี๋ยว โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับให้กำลังใจพี่สุนะครับพี่น้องครับว่าสิกู้ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ นะถ้ากู้บ่ได้ก็เฟซใหม่นั่นล่ะคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับเนาะ นะ
ถ้าเขาให้ความร่วมมือเราสักนิดหนึ่งถ้าเขาบ่ได้ตกใจขนาดนั้นบ่ได้คิดว่าเป็น call center น่ะเราคือสิได้มาอยู่
ครับ ยากอยู่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับโอ๊ยเร็ว บ่ไปหน้ามาหลังแต่พี่น้องบ่ได้คือเก่า นะครับเป็นกำลังใจพี่สุนะครับเดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับมื้อนี้มาพี่น้องพัทยาสาย3ครับพี่น้องลานปากเกลือเด้อมาพ้อกันครับมื้ออื่น ก็มื้ออื่นก็อยู่ที่ปทุมธานีนะครับปทุมธานีนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยังไงไอ้
ใจเย็นเดี๋ยวน้องมันกำลัง ไล่อยู่
กำลังรออยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวลุ้นนะครับลุ้น
ไอ้น้องมันเก่ง
อาจารย์ลองอยู่โทรศัพท์ไปนี่เด้อ
ถ้าได้บ่ได้เดี๋ยวสิไปสอบถามพี่สุสายใยอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ
รหัสก็
เครื่องนี้